ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่กำลังมีความรักออนไลน์นะคะ วันนี้ค่ะเราจะนำวิธีการปฏิบัติรักออนไลน์ยังไงให้ปังมาฝากนะคะ ซึ่งทุกๆคนนะคะสามารถนำไปปรับใช้กับตัวเองได้เลยค่ะ มาฟังกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพูดถึงเรื่องการปฏิบัติค่ะ ข้อปฏิบัตินะคะ ที่จะทำยังไงให้รักออนไลน์ของคุณเนี่ยมันสามารถไปต่อได้นะคะ ซึ่งข้อปฏิบัติตรงนี้นะคะ เกิดจากการที่หลายคนนะคะ เข้ามาปรึกษาแล้วก็ตัวพี่ท้อเองก็พบว่าผู้หญิงไทยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะให้ใจผู้ชายเนี่ยไปเร็วมากเลยนะคะ เขาแค่มาพูดคุยกับเราแค่นี้โดยที่เขายังไม่ได้แสดงออกอะไรกับเรามากมาย แต่เราก็ให้ใจเขาไปแล้วนะคะ ทั้งๆที่เขาก็ยังไม่ได้แสดงความชัดเจนอะไรออกมากับเราเลยนะคะ บางคนนะคะ เราเนี่ยยังเป็นฝ่ายที่จะ ไป ส่งข้อความหาเขาตลอดนะคะ รอเขาตลอดนะคะ ทั้งๆที่เขาก็ไม่ได้ให้ใจอะไรกับคุณเลยนะคะ คือถามคำตอบคำนะคะ รอคอยแต่เขาจะตอบกลับมานะคะ โดยที่เราเนี่ยก็รีบนะคะ ตัดตัวเลือกอื่นออกนะคะ โดยให้ใจเขาไปหมดเลย ให้ใจเขาไปคนเดียวเลย เหลือเขาคนเดียวเลยแบบนี้นะคะ ซึ่งมันอันตรายมากเลย มันอันตรายมากเลยกับหัวใจของคุณนะคะ คือเราไม่รู้นะ ไม่มีอะไรการันตีได้เลยนะคะ ว่าเขาจะเอาคุณจริงจังนะคะ เขาจะพาคุณไปอยู่ด้วยจริงจัง เขาจะแต่งงานกับคุณไม่มีอะไรการันตีเลยนะคะ นะ ณ จุดเนี้ยหลายคนนะ ส่วนใหญ่นะคะ เราจะตัดตัวเลือกของเราออกหมดเลย แล้วก็เหลือเขาคนเดียวนะคะ นะ คือบางทีเนี่ยเขาแค่ผิดเวลา พอเหลือคนเดียวเนี่ยปุ๊บ พอเขาแค่ผิดเวลาตอบเราผิดเวลานิดหน่อยนะคะ เราก็นั่งไม่ติดและคิดไปต่างๆนานา เอ๊ะ เขาไปมีใครหรือเปล่า คือความระแวงมันก็เข้ามาเยอะแยะมากมาย ความฟุ้งซ่านก็เข้ามานะคะ คือคบกับเขาแล้วเนี่ย ความมั่นใจเราไม่เหลือเลย ไม่มีความมั่นใจเหลือเลยนะคะ วันนี้ก็เลยเรียบเรียงค่ะ พี่ดอก็เลยเรียบเรียงข้อปฏิบัตินะคะ รักออนไลน์ยังไงให้ปังมาฝากนะคะ ซึ่งข้อแรกเลยนะคะ เราจะมีกฎนะคะ ถ้าคุณอยากมีรักออนไลน์ให้ปังนะคะ กฎข้อแรกเลยก็คือนะคะ คุณนะคะ ให้ใจเขาค่ะ เท่ากับที่เขาให้เรานะคะ เวลา เราพูดคุยกับใครสักคนหนึ่งเนี่ย เวลาเขาให้เรามาเนี่ย 50% อย่างเงี้ยนะ เราให้เขากลับไปแค่ 40 พอนะ ให้เขากลับไปแค่ 40 พอ ดูซิ อ่ะ เขาพยายามที่จะติดต่อเรามากขนาดไหน พยายามที่จะพูดคุยกับเรามากขนาดไหน ให้มาเท่าไหน พยายามให้กลับไปเท่านั้นหรือน้อยกว่านั้นนะคะ อย่าเขาให้เรามา 50 เราให้เขากลับไป 100 แบบนี้นะคะ เมื่อไหร่นะคะที่ เวลาคุณให้เขากลับไป100ทั้งๆที่เขายังไม่ได้ให้คุณเต็มร้อยเนี่ยนะคะคุณจะทุกข์มากๆนะคะคุณจะเจ็บนะคุณจะเจ็บแล้วคุณจะทุกข์มากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเวลาดูด้วยนะคะเขาใส่ใจคุณมากน้อยแค่ไหนนะถ้ายังไม่ได้ใส่ใจมากมายยังไม่ได้แบบไล่ตามคุณมากมายนะคุณก็ยังไม่ต้องไปให้ใจอะไรเขาหมดนะคะเผื่อใจเอาไว้นะเผื่อใจเอาไว้แล้วก็เผื่อหาตัวเลือกเอาไว้ด้วยนะคะเพราะว่าไม่มีอะไรแน่นอนนะคะในกรณีที่เขามาหายหายหรือเขาไม่ได้ใส่ใจคุณเท่าที่ควรแบบนี้นะคะแล้วกฎข้อที่2นะคะที่ทุกคนนะคะจะต้องปฏิบัติเวลาที่เราอยู่ในโลกออนไลน์เนี่ยนะคะก็คือเราจะต้องเป็นฝ่ายติดต่อเขาน้อยกว่า ที่เขาติดต่อเรานะคะคือเวลาเราคอนแทคติดต่อกันเนี่ยนะติดต่อกลับไปได้ไหมติดต่อกลับได้นะคะตัวเราเนี่ยติดต่อกลับได้แต่ 20% พออีก 80% ให้เขาเป็นฝ่ายรุกเราให้เขาเป็นฝ่ายติดต่อหาเราให้เขาเป็นฝ่ายชวนเราคุยนะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณนะคะพยายามมีความพยายามมากเลยเอ้ยฉันจะคุยอะไรดีทำยังไงที่จะมัดใจเขาได้แบบนี้คุณแพ้แล้วนะคุณแพ้แล้วนะแพ้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยเพราะฉะนั้นนะคะ ให้หน้าที่นี้เป็นฝ่ายของผู้ชายนะคะให้ผู้ชายเป็นคนทำให้ผู้ชายเป็นคนวิ่งตามให้ผู้ชายเป็นคนคิดว่าจะคอนเทนต์อะไรดีนะเราจะคุยให้เขาให้เรารู้สึกสนุกให้เรารู้สึกอยากคุยกับเขานะอันนี้คือความพยายามของผู้ชายนะคะนะซึ่งผู้ชายนะคะเวลาเขาชอบใครรักใครชอบใครเขาจะเกิดความพยายามตรงนี้เขาจะวิ่งตามตรงนี้นะคะนะคือเวลาเขามีความพยายามแล้วที่จะอยากได้คุณเป็นแฟนเนี่ยพอผู้ชายพยายามพอมีความตั้งใจมีความพยายามเนี่ย เขาก็จะมีความอยากได้คุณมาครอบครองเข้าใจไหมแต่เมื่อไหร่นะคะเมื่อไหร่ที่เราพยายามที่จะพยายามเอาตัวเราเนี่ยเข้าไปยัดเยียดให้เขาเอาตัวเราเนี่ยไปถวายให้เขาแบบนี้นะคะง่ายๆนะคะเขาก็รับค่ะผู้ชายก็รับเอาไว้เขาก็คิดว่ามันก็ดีเนาะได้มาฟรีๆนะคะแต่เขาจะไม่เอาคุณเป็นตัวจริงนะผู้ชายจะไม่ได้เอาตัวคุณเป็นตัวจริงเพราะอะไรเพราะว่าเขาไม่ได้เกิดความพยายามอะไรเลยเขาไม่รู้สึกภูมิใจเลยเขาไม่ได้ทำอะไรเลยอยู่ๆคุณก็ไปให้ใจเขาแล้วแบบนี้นะคะนะผู้ชายจะไม่เห็นคุณค่าของตัวคุณนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเวลาเราพูดคุยกับใครนะคะอย่าเพิ่งให้ใจ นะให้ใจเขาเท่ากับที่เขาให้เราให้มาเท่าไหนให้กลับไปเท่านั้นหรือน้อยกว่านั้นนะแล้วก็ให้เขาเป็นฝ่ายพยายามติดต่อพูดคุยนะพยายามที่จะมัดใจคุณนะคะตัวเราทำอะไรได้นะตอนนี้ตั้งรับค่ะผู้หญิงเรานะคะตั้งรับสวยๆเลยตั้งรับสวยๆนะคะไม่งี่เง่าไม่ตามจิกไม่ตามวีนตามเหวี่ยงนะคะมีเหตุผล แล้วก็พยายามหา งานหากิจกรรมอะไรทำนะคะ แปลกๆใหม่ๆเนี่ยนะคะ คือเราพอเราทำอะไรเนี่ย เวลาคุณมีจุดโฟกัสอะไรเนี่ย คุณจะมีเสน่ห์นะคะ คุณทำอะไรจริงจัง คุณจะมีเสน่ห์นะคะ คุณออกกำลังกาย คุณจริงจังกับมัน คุณมีเสน่ห์นะคะ คุณชอบโยคะ คุณโยคะ คุณมีเสน่ห์นะคะ หรือคุณชอบปั่นจักรยานอย่างเงี้ย โอ้ผู้ชายก็จะรู้แล้ว โอ้คุณนี่มีเสน่ห์จังเลย ทำอะไรจริงจัง ชัดเจนดีจังเลยนะคะ เสน่ห์มันจะออกมานะคะ อันนี้คือหน้าที่ของผู้หญิงที่ต้องทำนะคะ ระหว่างที่คุณคุยรักออนไลน์นะคะ อย่าทำตัวให้ว่าง อย่าเป็นผู้หญิงที่แบบว่างตลอดเวลา ถ้าคุณว่างตลอดเวลาผู้ชายติดต่อคอนแทคมาหาคุณตลอดเวลาได้เสมอเลยนะคะ ผู้ชายก็จะไม่รู้สึกท้าทาย เอ้ยผู้หญิงคนนี้ไม่มีอะไรเลยนะคะ เรียนรู้หมดแล้ว 3 เดือนรู้หมดแล้วนะคะ รูทีนคุณทำอะไรเช้าขึ้นมาเอาตื่นนอนกินข้าว ไปทำงานกลับมาจากที่ทำงานเอามากินข้าวทำอาหารแล้วก็นอนแค่นั้นไม่มีอะไรน่าสนใจเลย เพราะฉะนั้นหาอะไรแปลกๆใหม่ๆทำอะไรที่เราไม่เคยทำเราก็ลองทำลองเรียนรู้ดูนะคะ คือผู้ชายเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเซอร์ไพรส์ตลอดเวลานะคะ คุณมีอะไรให้เขาแบบว่าอยากเรียนรู้ในตัวคุณตลอดเวลาแบบนี้นะคะ ผู้ชายก็จะไม่รู้สึกเบื่อที่พูดคุยกับคุณนะคะ แล้วข้อที่3นะคะกฎข้อที่3ที่เวลาเพื่อนๆเนี่ย นะคะ จะคุยกับใครสักคนนะคะ เวลาคุณเลือกนะคะ เวลาคุณเลือกคุณจะต้องเลือกคนที่รักคุณจริงๆนะคะ คนที่รักคุณจริงๆเป็นยังไงใช่ไหมต้องดูยังไง คนที่รักเราจริงๆก็ดูไม่ยาก คือเขาเนี่ยก็จะพยายามให้คุณ ทำให้คุณทุกอย่างเพื่อให้คุณรู้สึกมีความสุขนะคะทำให้คุณรู้สึกสบายใจทำให้คุณรู้สึกไว้ใจเขานะคะ เปิดทุกอย่างเปิดทุกทางให้กับคุณนะคะ ให้อภัยคุณได้ในกรณีที่ต้องทะเลาะกันนะ ไม่ว่ามันจะเรื่องร้ายแรงแค่ไหนนะคะ เพราะว่าเขาก็คิดว่ายังไงเขาก็ไม่อยากสูญเสียคุณนั่นเองค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะวัดกันง่ายๆ ผู้ชายรักเราหรือเปล่า เขาทำให้เรามากแค่ไหน พยายามให้เรามากแค่ไหนนะคะ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกสบายใจมากแค่ไหน เวลาพูดคุยกับเขานะคะ แล้วก็ความสม่ำเสมอเขาให้เราหรือเปล่า ตรงเนี้ยเราดูได้นะคะ แล้วก็เวลาทะเลาะกันเนี่ยเขาก็จะหาทางที่จะประนีประนอมกับคุณนะคะ คือทะเลาะกันได้เรื่องปกติเลย คือคนเป็นแฟนกันเนี่ยเรื่องทะเลาะนี่เป็นเรื่องปกติเลยนะ เพียงแต่ว่าทะเลาะกันแล้วเนี่ยเขาจะไม่หายไป เขาจะไม่หายไป เขาจะไม่บล็อกคุณ เขาจะแบบว่าไม่ขาดการติดต่อกับคุณนะคะ เขาจะพยายามเคลียร์ เพราะว่ายังไงเขาก็ยังอยากที่จะอยู่กับคุณ อยากได้คุณครอบครองนะคะ เพราะเขารักคุณนั่นเองนะคะ ทีนี้บางคนเนี่ยผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยเวลาผู้ชายหายไปนะคะ คุณก็จะร้องไห้ฟูมฟาย แล้วคุณก็จะเครียดกินไม่ได้นอนไม่หลับใช่ไหมทีนี้เขาไม่สามารถติดต่อได้แบบนี้นะคะ ทีนี้ เราจะทำยังไงดีนะคะเราจะทำยังไงดีโทรมาถามพี่ทอว่าจะทำยังไงดีคะมาปรึกษาพี่ทอจะทำยังไงดีคะพี่ทอก็จะบอกว่าก็ไม่ต้องทำอะไรค่ะหาใหม่เลยนะคะหาใหม่เลยในกรณีที่ผู้ชายเขาไม่ได้ให้ใจเราเขาไม่ได้รักเราแบบนี้นะคะเขาไม่ได้เห็นคุณค่าของเราเราจะรอเขาทำไมถูกไหมนะแล้วก็หาใหม่เลยผู้ชายมีอีกเยอะแยะมากมายนะคะเผลอๆหาใหม่เราก็จะได้คนที่เขารักเรามากกว่าคนนี้ดีกับเรามากกว่าคนนี้เขาจะไม่ทำให้เราเสียใจมากกว่าคนนี้เป็นอีกหนึ่งโอกาสค่ะที่คุณจะได้เปิดใจไปเจอคนดีๆนะคะคือให้คุณนะคะคิดอีกแง่มุมหนึ่งนะคะคนเราถ้าเกิดมาแล้วมันไม่ได้คู่กันอะยังไงนะให้พยายามให้ตายยังไงมันก็ไม่ได้คู่กันเพราะฉะนั้นถ้าคนมันจะเกิดมาคู่กันทุกอย่างมันจะง่ายมันจะสบายใจแล้วเขาจะพยายามทำทุกอย่างให้เราแต่ถ้าเขาไม่พยายามให้เราไม่ทำให้เราเราก็แค่ปล่อยนะคะปล่อยเขาไปต่างคนต่างเดินชีวิตคนสองคนมาบรรจบพบกันเนี่ยคือมันก็ใช้มันขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยมีเวรมีกรรมต่อกันมากแค่ไหนนะคะถ้าเราไม่ได้เกิดมาที่จะคู่กันยังไงเดี๋ยวมันก็ต่างคนต่างเดินคนละเส้นทางกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นนะคะก็ต่างคนต่างเดินหาคนที่ใช่หาคนที่มันคลิกกับเรามากที่สุดแค่นั้นเองค่ะหาใหม่ค่ะเพราะถ้าเขาหายไปเขาไม่ตอบกลับเขาไม่แคร์เรานั่นแสดงว่าเขาก็บอกคุณไกลๆแล้วค่ะว่าเนี่ยคุณไม่ได้มีความสำคัญอะไรกับเขาเลยนะคะเขาไม่ได้ให้ความสำคัญอะไรกับคุณเลยนะคะแล้วก็ทำไมเราจะต้องไปแคร์ถูกป่ะเราก็ไม่จำเป็นต้องแคร์ค่ะก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปให้ราคาให้ความสำคัญกับเขานะคะไม่ได้คนนี้ก็หาใหม่นะคะนะอย่าจริงจังอย่าซีเรียสกับความรักออนไลน์นะคะกับสัญญาบนโลกออนไลน์เนี่ยซึ่งเอาจริงๆนะพี่ทอไม่อยากให้คุณไป เขาเรียกว่าไปซีเรียสเวลาผู้ชายสัญญาว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมาหาคุณนะหรือว่าเดี๋ยวเขาจะแต่งงานกับคุณนะแบบเนี้ยไม่ต้องไปซีเรียสค่ะนะคะปล่อยให้มันเป็นตามธรรมชาติของความรักไปถ้าใช่มันก็ใช่ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ต้องไปเครียดแค้นอะไรกับเขานะคะดูการปฏิบัติตัวค่ะดูการปฏิบัติตัวดูการกระทำของเขาค่ะว่ามันสอดคล้องกับคำพูดของเขาหรือเปล่านะผู้ชายถ้าเขารักคุณจริงนะคะเขาจะไม่ปล่อยให้คุณรอนานหรอกนะเขาจะพยายามทำทุกอย่างไม่มีเงินก็จะพยายามหามาแหละนะคะเพื่อที่จะมาหาคุณเพื่อที่จะพาคุณไปอยู่ด้วยนะคะผู้ชายจะทำทุกอย่างจริงๆนะคะบอกเลยนะคะถ้าเขารักคุณนะคะถ้าเขาเสียสละ เพื่อคุณได้ค่ะแล้วนี่ก็เป็นบางส่วนค่ะที่พี่ท้อหยิบยกมาให้นะคะไม่ได้ทั้งหมดนะมันยังมีอีกมากมายหลายข้อปฏิบัติเลยนะที่คุณจำเป็นที่จะต้องทำแต่ณวันนี้นะคะพี่ท้อยกมาให้แค่3ตัวอย่างนี้นะคะ3กฎที่คุณจะต้องปฏิบัติแล้วก็เรียนรู้นะคะจะต้องปฏิบัติแล้วก็เรียนรู้เพื่อที่คุณจะได้มีความรักที่ปังบนโลกออนไลน์เพื่อที่คุณจะได้ประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์นะคะซึ่งบอกเลยค่ะคนละซีกโลกนะอยู่ไกลกันมากเลยนะคะจะจับใจเขา ต้องจับให้อยู่ค่ะนะคะ ถ้าจับไม่อยู่ก็ปล่อยเขาไป เราไม่สามารถทำอะไรได้ ผู้ชายจะเป็นฝ่ายรุกเท่านั้นจำเอาไว้นะคะ ผู้ชายต้องเป็นฝ่ายรุกเท่านั้นค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็ลาไปก่อน เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อไปก็ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะอ้อยนะคะ อายุเพิ่มขึ้นนะคะ ก็มีริ้วรอยเป็นเรื่องธรรมดานะคะ แต่ว่าเราจะทำยังไงให้ตัวเองพอใจกับสภาพที่เป็นอยู่นะ บางคนนะคะกินบ้างทาบ้างฉีดบ้าง เอาที่สบายใจตามงบตามกำลังเลยนะคะ แต่ว่า 5 สิ่งที่ทำให้สาวๆหน้าพังหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะ ก็คือแสงแดดฝุ่นละอองพักผ่อนไม่เพียงพอล้างเครื่องสำอางไม่สะอาดแล้วก็ฮอร์โมนนั่นเองนะคะปัญหาเหล่านี้จัดการได้ง่ายมากๆด้วยเจ้าตัวนี้เลยนะคะเมดิเลนนั่นเองนะคะสวยง่ายแบบไม่ต้องจ่ายแพงเพียงข้ามคืนเท่านั้นนะคะด้วยนวัตกรรมใหม่ที่ช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยมีการค้นคว้าวิจัยจนได้เซรั่มสูตรเข้มข้นด้วยสารสกัดที่นำเข้าจากฝรั่งเศสเลยนะคะใครที่ชอบแต่งหน้านะจะบอกว่าหน้าร้อนไม่เหนียวเหนอะหนะแต่งหน้าง่ายไม่เป็นคราบนะคะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อเซรั่มกันเลยนะคะขวดเซรั่มของเขาก็จะเป็นสีขาวแบบนี้นะคะดูเรียบหรูดูดีมากๆเลยนะคะเนื้อเซรั่มของเขาก็จะเป็นเนื้อเซรั่มสีขาวๆแบบนี้นะคะนี่เลยนะคะ นุ่มมากๆเนียนเบาแล้วก็กลิ่นหอมละมุนนะคะซึมง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะให้ความรู้สึกได้เลยนะคะว่าชุ่มชื่นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะคะช่วยปรับผิวของเราให้ดูกระจ่างใสขึ้นเรียบเนียนขึ้นลดเลือนริ้วรอยแล้วก็ยังช่วยกระชับผิวของเราด้วยทาเป็นประจำเพียง14วันเท่านั้นนะคะคุณก็จะสัมผัสเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงคือผิวดีขึ้นนะคะยิ่งเรานะคะอายุ30กว่าแล้วนะคะเราต้องดูแลผิวตัวเองเป็นพิเศษนะคะแล้วอย่างเมดิเลนตัวนี้นะคะจะบอกว่าขวดเดียวนะคะดูแลครอบคลุมทุกปัญหาผิวเลยอยากมีผิวที่สุขภาพดีแบบนี้เรียบเนียนแบบนี้ไม่มีริ้วรอยแบบนี้กระจ่างใสแบบนี้ต้องให้เมดิเลนดูแลผิวของคุณเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะบ๊ายบายค่ะ